สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Casio หน้าเขียวตัวนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นแล้วเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ เจ้าตัว Casio เรือนที่เห็นอยู่เนี่ยก็เป็น Casio ในรหัส MTP-V300D-3AUDF นะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็น Casio ที่ผมไม่เคยคิดจะซื้อมาก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะว่าสไตล์แบบนี้ไม่ใช่สไตล์ถนัดผมเลยนะที่มันมีเลขโรมันแล้วก็สีแบบเขียวๆนะครับ แต่ด้วยความอยากรู้นะฮะว่าเรือนนี้พอมันใส่ใช้งานจริงแล้วก็สีประมาณแบบนี้ออกมามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูนะฮะ ซึ่งอย่างแรกเลยนะที่ผมอาจจะต้อง mention ถึงก่อนเลยก็คือเรื่องของสีนะฮะ คือทีแรกเนี่ยผมเห็นสีเขียวๆแบบนี้นะฮะในเว็บไซต์นะครับผมจะรู้สึกว่ามันเป็นเขียวที่มีความเข้มๆนะครับ ดูแบบผู้ดีผู้ดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มีราคาประมาณนึงอะแต่พอวันที่นาฬิกาเรือนนี้มาส่งนะฮะ กลับพบว่ามันเป็นสีเขียวที่มีความสว่างกว่าที่คิดแบบหลายเบอร์มากๆเลยนะฮะ คือถ้าเกิดเวลามันเจอแสงเนี่ยมันจะแบบเป็นเขียวอ่อนไปเลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งก็เป็นเฉดที่ผมว่าสำหรับผมอ่ะมันสว่างเกินไปแล้วก็ดูอ่อนเกินไปนะฮะ ใจจริงอ่ะอยากจะให้มันดูมีความเข้มกว่านี้นะ หรือว่าเป็นเฉดสีเขียวที่ออกไปทางโทนเย็นกว่านี้นิดนึงนะครับ มันก็อาจจะดูมีราคาแล้วก็อาจจะดูดีกว่านี้นะฮะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูในเรื่องของ detail การเล่นแสงนะฮะ ผมว่ามันก็เป็นหน้าปัดที่โอเคนะฮะ มีการ sunburst ดูสวยงามดี แล้วก็ตัว marker แต่ละอันของเขาเนี่ยก็จะเป็นเลขโรมันมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็เป็น sign apply marker ด้วยนะฮะ ก็คือมีความนูนขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าดีนะ แต่อย่างหนึ่งที่ผมว่ามันค่อนข้างจะขัดความรู้สึกนะครับ ก็คือการที่เขาให้โลโก้ Casio มาเป็นสีขาวๆแบบนี้ คือแบบผมว่าทุกอย่างมันค่อนข้างจะลงตัวอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดพูดถึงคู่สีนะครับ แต่ไอ้สีขาวของโลโก้เนี่ยมันดูแบบเด่นเกินไปนะ แล้วก็ดูทำให้แบบนาฬิกามัน drop ลงเยอะเลยอะซึ่งถ้าเกิดเขาทำโลโก้ให้มันสีเป็น rose gold หรือว่าสีแบบเนียนๆไปกับตัว marker นะ หรือว่าจะเป็นสีเงินๆก็ยังได้นะฮะ ผมว่ามันจะดูมีราคาแล้วก็ดูแบบกลมกลืนกว่านี้เยอะเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะกระโดดไปหน่อย แล้วก็เป็นตัวที่แบบทำให้นาฬิกาเนี่ยมัน drop ลงประมาณหนึ่งเลยนะฮะ ส่วนพวกเข็มรายละเอียดอื่นๆต่างๆนะฮะ ก็เป็นสี rose gold สีเดียวกับพวก marker ด้วยนะครับ ก็เป็นคู่สีที่แปลกดีเหมือนกันนะฮะ ปกติสี rose gold กับสีเขียวเนี่ยไม่ค่อยจะได้เจอเท่าไหร่นะครับ ซึ่งพอมันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยผมว่ามันก็พอจะรอดนะครับ ไปด้วยกันได้ประมาณหนึ่งเลย ส่วนฟังก์ชันของเรือนนี้นะฮะจริงๆก็ไม่ได้เป็น chronograph อะไรเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะเห็นตัว sub-dial หน้าปัดเยอะแยะไปหมดนะฮะ แต่มันก็มีแค่เม็ดมะยมตรงนี้แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งการใช้งานของเรือนนี้ก็คือดึงออกมาทีหนึ่งนะครับ หมุนตั้งวันที่ตรงนี้ได้นะฮะ เพราะว่าช่องด้านขวาเนี่ยก็เป็นช่องวันที่นะครับ ที่เป็นตัวเลขนะ แล้วก็ดึงออกมาทีหนึ่งเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ ซึ่งการหมุนตั้งเวลาเนี่ยด้านล่างมันก็จะหมุนตามไปด้วยนะฮะ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นช่องที่เอาไว้บอกเวลาในหลัก 24 ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ทุกการหมุนตั้งเวลาที่แบบมันข้ามวันไปนะฮะ ไอ้ตรงช่องด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะหมุนตามนะครับ เพราะว่าไอ้ช่องเนี้ยมันก็เป็นการบอกวันที่ในรูปแบบที่มันเป็นตัวอักษรนะครับ ตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อยก็ snap เม็ดมะยมเข้าไปนะฮะ ส่วนตัวเรือนเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นเหล็กชุบนะครับ แต่ก็เป็นเหล็กชุบที่แบบเอาตัวรอดได้ประมาณนึงนะฮะ ไม่ได้มีความชัดเจนว่าเป็นเหล็กชุบแล้วก็คุณภาพเนี่ยพอแบบจะเนียนๆตาเราได้อยู่นะ คือส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นเหล็กชุบที่เป็นการขัดเงาทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มีส่วนไหนที่ โชว์พื้นผิวแบบขัดด้านแบบเป็น satin finish นะฮะ มันก็เลยดูเนียนดูสวยอยู่นะ แล้วก็เวลาลูบๆดูเนี่ยเหลี่ยมสันค่อนข้างจะคมใช้ได้เลยนะฮะ ถือว่าโอเคเลยถ้าเกิดเทียบกับราคาประมาณนี้นะครับ ส่วนฝาหลังก็ทึบๆเลยนะฮะ สเปคการกันน้ำเนี่ยก็บอกว่ากันน้ำได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ระบุตัวเลขมา ซึ่งก็ตีไปเลยว่าประมาณ 3 บาร์นะฮะ หรือว่า 30 เมตร ซึ่งการกันน้ำประมาณนี้มันก็แค่กันน้ำแบบพวกกระเซ็นมาโดนนะฮะ ไม่สามารถเอาไปแช่น้ำหรือว่าแม้แต่เจอน้ำที่แบบมีแรงดันสูงๆได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะฮะ ส่วน case size อยู่ที่ประมาณ 40 มิลนะครับ ความบางเนี่ย 9 มิลถ้วนนะฮะ แล้วก็ lug to lug เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 47 มิลเท่านั้น ซึ่งทรงของเรือนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในไม่กี่รุ่นนะครับที่ราคาแบบถูกมากๆนะฮะ แต่ว่าให้ case size ที่ค่อนข้างจะใหญ่มานะ เพราะปกติแล้วเนี่ย Casio ราคาแบบไม่ถึงพันเนี่ย case size มันจะแบบ 36 37 38 เล็กๆนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็น case size ที่ค่อนข้างจะใหญ่กำลังดีเลย ใส่ได้เต็มข้อไม้ข้อมือดีนะครับ ส่วนสายที่ห้อยมาเนี่ยแน่นอนว่าเป็นสไตล์เหล็กพับนะฮะ แล้วก็เป็นดีไซน์สายที่ค่อนข้างจะแปลกตาหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาพยายามจะทำให้สายเนี่ยมันลิงก์ออกมาจากตัวเรือนแบบตรงๆแบบนี้นะฮะ ซึ่งเขาก็จะใช้เทคนิคที่ว่าเอาสายเนี่ยเกาะเข้าไปใน lug ก่อนนะฮะ แล้วพอออกมานิดนึงเนี่ยก็จะยื่นตัวบาร์ของสายตรงนี้ให้มันพอดีกับตัว lug นะฮะทำให้ถ้าเกิดมองไกลๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเนียนตาพอสมควรนะครับ แต่อันเนี้ยผมว่ามันยังมีช่องระหว่างตัวสายกับตัวเคสอะเยอะประมาณหนึ่งนะฮะทำให้ดีไซน์มันก็อาจจะแบบไม่ได้เนียน perfect เป๊ะมากนะ เวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยมันก็จะพอเห็นช่องดำๆตรงนี้โผล่มาอยู่นะครับ ส่วน buckle เนี่ยก็แบบบางๆแบบนี้เลยนะฮะ มี micro adjust มาให้ 4 รู ซึ่งก็ถือว่าเหลือเฟือเลย เดี๋ยวผมลองขึ้นข้อมือให้ดูนะฮะ ข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนของผมนะครับ ก็เรียกได้ว่าตัดสายไปทุกข้อเลยนะฮะ แล้วก็ใส่ micro adjust เนี่ยรูที่ 2 จากด้านนอกสุดนะฮะ แปลว่าคนที่ข้อมือเล็กกว่าผมแบบนิดนึงอ่ะก็ยังพอจะขยับ micro adjust เนี่ยเข้าไปอีก 2 รูได้นะฮะ ออกมาก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่แปลกตาเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปผมไม่ค่อยมีนาฬิกาหน้าสีเขียวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยิ่งเป็นหน้าสีเขียวที่เป็นเลขหลักโรมันนะ เอาจริงๆนะฮะทำใจอยู่นานมากเลยกว่าจะซื้อนะครับ เพราะว่าแบบไม่ใช่สไตล์ผมเลยจริงๆอ่ะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าอยากจะลองดูอะนะฮะว่าพอใส่เรือนเนี้ยหน้าตาแบบนี้รูปลักษณ์แบบนี้นะครับ มันจะรู้สึกยังไงนะฮะ ซึ่งจากการใช้งานมาพักหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเอาไปใส่ใช้งานแบบจริงจังด้วยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาที่มันถือว่าใส่สบายนะฮะ เพราะว่าน้ำหนักมันก็ไม่ได้หนักมากนะ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยมันมีความบางมาก เวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยมันก็จะรู้สึกแบบเบาๆหน่อยนะ แต่อย่างหนึ่งที่เราจะรู้สึกเลยนะฮะก็คือเรื่องของความเตะตาจากสีเขียวนี่แหละ คือสำหรับบางคนน่ะที่แบบไม่ได้ต้องการให้นาฬิกามันโดดเด่น ไม่ได้ต้องการให้มันเป็นจุดสนใจนะฮะ การใส่นาฬิกาหน้าปัดสีเขียวเนี่ยบอกเลยว่าได้ผลตรงข้ามแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีนาฬิกาที่คนจะมองได้ง่ายนะฮะ แล้วก็เวลานั่งคุยกับเพื่อนหรือว่าเวลาใส่ออกบ้านเนี่ย คือมันจะเห็นสายตาของคนที่จะมองมาในนาฬิกาเนี่ยมากกว่านาฬิกาปกตินิดนึงนะครับ ก็เรียกว่าเป็นสีสันของนาฬิกาที่เรียกความสนใจ แล้วก็เป็นจุดดึงดูดสายตาของคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีเลยเรือนหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นนาฬิกาที่หน้าตาเนี่ยไปทางคลาสสิกมากๆนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบอะไรที่แบบมันออกแนวร่วมสมัยหน่อยมีความวินเทจหน่อย ใครที่ชอบอะไรแบบ modern modern หรือว่าต้องการนาฬิกาที่แบบมันเป็นมินิมอลนะฮะ หรือว่าอะไรที่แบบมันเป็นกระแสหลักหน่อยเนี่ย อันนี้อาจจะแบบไม่ค่อยเข้าพวกเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็จะแนะนำนะสำหรับคนที่แบบเริ่มเบื่อนาฬิกาหน้าดำหน้าน้ำเงินหน้าเทาแล้วนะฮะ คือแบบอยากจะหาหน้าสักหน้าหนึ่งที่แบบมันเจ็บๆไปเลยอะแล้วก็ดูเด่นๆไปเลยในราคาที่โอเคไม่อยากจะเสียตังค์เยอะอะไรอย่างเงี้ยเรือนเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับราคาของเรือนนี้นะฮะจากใน Shopee เนี่ยราคาอยู่แถวๆ1,000 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งก็บวกลบกันไปแล้วแต่ร้านนะฮะแต่ก็จะเจอแถวๆนี้แหละเป็นราคาที่ไม่ได้แพงเลยนะครับแล้วก็หาซื้อได้ง่ายมากนะฮะใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้เลยนะครับสีสันดูจัดจ้านใช้ได้เลยนะฮะสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็ฝากกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ